ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อเพชรนะครับซื้อฮิวนะครับซื้อตัวละครในเกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับใต้คลิปนะครับจะมี Facebook นะครับ ZRG Shop เป็นร้านของผมเองนะครับมีบริการยืน เอ เอฟ เค อ่าขายเงินขายฮิวนะครับขายหนังสือขายอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ผมเองไม่ต้องกลัวโกงนะครับไม่มีการโกงไม่มีการเกรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุยกับผมโดยตรงเลย
ขอแนะนำร้าน ซี มาย Shop บริการขาย ไอ ดี เกมไก่ตันต่างๆ ไอ ดี ไก่ตันผลเสือ ไอ ดี ไก่ตันโมจิผลตื่น ไอ ดี ไก่ตันเผ่า วี สี่ tier สิบ ไก่ตันอนิเมะแอดเวนเจอร์การันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมาย ทั้งยังมีบริการเติมเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ วี ลิงก์ Facebook และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็กลับมาอีกครั้งครับสำหรับเกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับก็ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพาหาเอ่อ Relics นะครับ Shiny Relics นะครับของจำเป็นนะที่ทุกคนต้องเก็บนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ทำภารกิจนี้ง่ายๆนะครับนี่นะครับเราจะได้ทำภารกิจ Hatch สองพัน Shiny Pets ง่ายๆนะครับเก็บ Shiny Relics นะครับทุกๆห้าชิ้นนะครับจะบวกการสุ่มและได้ Shiny นะผมไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่จะเพิ่มทุกๆห้าชิ้นที่เราเก็บนั่นเอง นะครับก็แนะนำว่าให้ทำก่อนที่จะทำภารกิจนี้จะง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับโอกาสสุ่ม Shiny เราเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าแบบนี้เนี่ย Shiny ก็จะไม่ค่อยออกครับอ่าดูอ่ารอบแรกไม่มีนะครับแต่ผมสุ่มสักสิบรอบรอบสองรอบสามรอบสี่รอบที่ห้ารอบที่หกรอบที่เจ็ดรอบที่แปดรอบที่เก้ารอบที่สิบ Shiny ไม่มาเลยครับสิบรอบแต่เดี๋ยวเราจะไปเก็บ Shiny Relic กันที่ครบแล้วเราจะลองสุ่มใหม่นะครับมีด้วยกันตอนนี้มีประมาณหกสิบห้าจุดนะครับอย่าลืมเก็บก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำภารกิจ Shiny นะครับเริ่มจากอันแรกเลยเดินมาตรงนี้นะครับเห็นน้ำพุนะผ่านมาทางขวานะครับจะมีต้นไม้เนี่ยก็จะอยู่ข้างหลังนี้นะครับอันที่หนึ่งอันที่สอง เนี่ยครับก็ให้เดินมาทางซ้ายตรงนี้ นี่นะครับจะเจอกับป้ายนะครับนี่ครับเจอกับป้ายนี้นะครับทางขวานี้จะมีอยู่หนึ่งอันนะครับนี่แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเก็บไปแล้วนะครับต่อไปนะจะเป็นอันที่สามนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับหลัง Social Reward นี้นะครับจะมีหนึ่งอันนะครับนี่เลย นะครับต่อไปนะครับจุดที่สี่นะครับจะอยู่ตรง จุดเก็บเพชรนะครับนี่เลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าแบบเนี่ย นี่เลยนะครับตรงนี้นะครับคือจุดที่สี่จุดที่ห้านะครับก็ให้เราเข้าไปนี้นี้นะครับนะครับก็ให้เราเดี๋ยว warp เข้าไปในอ่า portal นะครับ warp เข้าไปเลยอ่าโอเคเข้าไปแล้วนะเดี๋ยวก่อนจะไปขอดูชมหน่อยมีของอะไรราคาถูกหรือเปล่าไปตรงอ่านี้นะครับจะมีอยู่หนึ่งอันนะเห็นไหมครับจะเห็นเป็นออร่าเลยนะครับอันที่ห้านะครับอ่าเก็บมาเลย นะครับต่อไปนะครับอันที่หกนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับสะพานนะครับนี่หันไปเห็นเลยเห็นไหมครับอันนี้เนี่ยคนน่าจะเห็นกันง่ายนะเพราะมันอยู่ตรงอ่าเนี่ยค่อนข้างเปิดนะเออเดินมาปุ๊บก็จะน่าเจอ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับป้ายนี้นะครับ นะผมเก็บก่อนอันนี้ครับป้ายนี้นะครับนี่ แล้วก็จุดที่แปดนะครับเราจะกลับนะครับเราจะกลับไปที่ด่านธรรมดากันอ่าโอเคครับก็ให้เราไปที่ obby แรกนะครับอ่ะนี่นะครับหลัง obby นะครับจะมีวางอยู่นะครับแบบนี้เลย นะครับ จุดต่อไปนะครับจะอยู่ข้างๆ vending machine เนี่ยครับเดี๋ยวผมพาไปดู อ่ะนี่นะครับ นี่อยู่ใกล้ๆกันเลยเห็นไหมอันนี้เนี่ยเปิดครับนักครัวน่าจะเก็บกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดที่สิบเลยครับ อ่านี่ครับจุดที่สิบอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเก็บเลยเราไปจุดที่นี่ครับก็จะเขียนบอกนะครับว่าเนี่ยเออเนี่ยโอกาสได้ Shiny เราเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยครับโอเคไปเดี๋ยวไปจุดที่สิบเอ็ด อ่ะนี่ครับที่จุดที่สิบเอ็ดนะครับ นี่แอบอยู่ตรงนี้เลยนะอยู่ตรงมุมนี่เลยนะค่อนข้างจะเนียนเลยนะวันนี้ จุดที่สิบสองนะครับ อยู่ตรงแม่น้ำนะครับ นี่นะครับเดินมานะครับ แล้วก็หันทางซ้ายเลยนะครับ จะเจอวางอยู่ตรงแม่น้ำแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วจุดที่สิบสามเลยนะครับ นี่นะครับ เดินมาตรงนี้นะครับ ก็หันทางขวานะครับ จะเจอเลยนะครับ นี่วางแบบเปิดเผยตรงนี้เลย นะครับแล้วเราไปจุดที่สิบสี่นะครับ อยู่ที่หลุม นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เดินมาเจอเลยนะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวผมกดเก็บเลยอ่ะจุดต่อไปเลยครับ นี่นะครับ เดินมาทางนี้ครับจะเห็นเลยครับ เป็นออร่านะครับ เก็บได้เลย จุดที่สิบห้านะครับ ต่อไปจุดที่สิบหกแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะสังเกตเห็นเลยนะครับ นี่อยู่ตรงท่อนไม้นี้นะครับ จุดที่สิบหก นะครับ ต่อไปจุดที่สิบเจ็ดนะครับ อ่านี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เดินกลับมานะครับ จะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆเนี่ยเก็บตรงนี้ก่อนก็ได้นะ อ่าต่อไปสิบแปดครับผม นี่ครับให้มาที่ทางเข้า Jungle Obby นะครับ แล้วก็ไปตรงข้ามนะครับ จะเจอวางอยู่ข้างบนแบบนี้เลย นะครับ จุดที่สิบแปดนะครับ ต่อไปจุดที่สิบเก้าเนี่ยค่อนข้างพิเศษหน่อยนะครับ เราต้องเข้าไปใน Jungle Obby ตรงนี้ นะครับเอาเดี๋ยวผมเข้าไปเลย อ่ะนี่นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เดินตามผมได้เลยนะ มันไม่ได้แอบเนียนอะไรขนาดนั้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปเลย อ่ะโอเคครับ เล่นผ่านด่านมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเดินมาเจอ นะครับ มันจะวางอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยทางนี้เลย นี่นะครับ เดินตามมาเลยครับ นี่ครับ อันที่สิบเก้านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมออกไปข้างนอกก่อน ต่อไปจุดที่ยี่สิบนะครับ อยู่ที่ daycare นะ เดี๋ยวผมขอแวะซื้อของพวกนี้ก่อน อ่ะนี่นะครับ มาที่ daycare นะครับ เดินหากระป๋องครับ นี่ครับ จะเจอจุดที่ยี่สิบ นะครับ แล้วก็จุดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ อยู่ในกระป๋องเช่นเดียวกันครับ อยู่ในกระป๋องตรงข้ามกับตรงนู้นนะ นี่นะครับ จุดที่ยี่สิบเอ็ด จุดที่ยี่สิบสองจะอยู่ใต้น้ำนะครับผม นี่ครับ พอเราลงมานะครับ หันทางขวาเลยนะครับ จะเจอนี่วางอยู่ในนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย อ่า ได้มา ได้เพิ่มแล้ว Shiny เพชร นี่ครับ จุดต่อไปนะครับให้เรามาที่นี่ครับ Atlantic Swim นะครับ เป็นด่านมินิเกมนะครับ ขึ้นมาทางซ้ายนะครับ จะเจอตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็กดเก็บจากระยะไกลได้เลย นะครับ ต่อไปนะครับ จุดที่ยี่สิบสี่นะครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปในนี้นะครับ มาเข้าไปเลย นี่นะครับ เข้ามาในนี้แล้วนะ ผ่านทางขวานะครับ จะเจอจุดที่ยี่สิบสี่ นะครับ แบบนี้เลย โอเค ไป เดี๋ยวเราออกก่อน จุดที่ยี่สิบห้านะครับ เข้ามาปุ๊บหันทางซ้ายนะครับ จะเห็นเลยนั่นนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเก็บ เก็บสิ อ๋อกดไม่ถึงครับเดี๋ยวปีนก่อนเดี๋ยวปีนก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอ้ย ไม่ถึงอ่ะเก็บไงอ่ะ อ๋อได้แล้วครับจุดที่ยี่สิบห้าจุดที่ยี่สิบหกนะครับวอนี่เลยเห็นเลยนะครับวางอยู่ตรงนี้นะครับโดดโดดเด่นๆเลย นะครับไปจุดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอยู่ตรงประตู rebirth นั่นเอง นะครับนี่เลย นี่นะครับแอบอยู่ตรงมุมนี้เลยนะครับนี่ยี่สิบเจ็ดนะครับต่อไปนะครับจุดที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่เลยครับจุดที่ยี่สิบแปดนะครับเด่นๆแบบนี้เลยนะครับอยู่ในกองทองคำแบบนี้เลยนะครับต่อไปจุดที่ยี่สิบเก้านะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับนะอันนี้จะเก็บอะไรก่อนก็ได้นะครับสำหรับตรงนี้ นะต่อไปเราไปจุดที่สามสิบกันนะครับจะมีวางอยู่ในเรือนะครับ นี่นะครับแอบอยู่ในเรือแบบนี้เลยนะครับจุดที่สามสิบเอ็ดนะครับก็ให้เราเข้าไปในมินิเกมครับ พอเราเข้ามินิเกมเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เราเนี่ยหันไปทางซ้ายนะครับ นี่ครับจะเจอรูปดาวนะครับมันอยู่หลังดาวอันนี้นะครับอันนี้ผมน่าจะเก็บไปแล้ว นะครับต่อไปนะครับจุดที่สามสิบสองนะครับอยู่อ่าข้างๆ dig site นะครับไปเดี๋ยวพาไปดู นี่เลยนะครับนี่อยู่ตรงกระดูกแบบนี้นะครับจะเห็นอยู่ข้างหลังเลยนะครับนี่ จุดที่สามสิบสองนะครับต่อไปนะครับจุดที่สามสิบสามนะครับให้เราเนี่ยเข้าไปใน dig site นะครับที่ขุดเหมืองนั่นแหละไป พอเข้าไปแล้วนะครับจะเห็นเลยครับว่ามันจะมีแสงนะเห็นไหมตรงนั้นอะเราเดินไปเก็บได้เลยนะครับตรงนี้ อ่ะเรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับจุดที่สามสิบสี่ นะครับมันจะอยู่ตรงต้นกระบองเพชรนะครับ นี่นะครับต้นกระบองเพชรนะครับจุดที่สามสิบสี่ เนี่ยครับต่อไปจุดที่สามสิบห้านะครับจะอยู่ตรงอ่าบ้านนะครับอยู่ตรง กระจกบ้านนี่นะครับจุดที่สามสิบห้านะครับต่อไปนะครับจุดที่สามสิบหกนะครับ จะอยู่บนหิน นี่นะครับจุดจุดที่สามสิบหกนะครับเดินมาเลี้ยวขวานะครับจะเจอทางลาดชันแบบนี้นะครับก็ให้เรากดเก็บได้เลย นะครับต่อไปนะครับจุดที่สามสิบเจ็ดนะครับจะอยู่ตรงต้นไม้นะครับนี่ครับเราจะเห็นเลยนะครับ เดินมาปุ๊บเห็นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อเลยครับสามสิบแปด เนี่ยครับอันนี้ก็อยู่บนหลังคานะครับ ผมจำไม่ได้แล้วหลังคาไหนอ่านี่หลังคานี้นะครับจุดที่สามสิบแปดนะครับกระโดดเก็บได้เลย นะครับ ต่อไปจุดสามสิบเก้านะครับนี่ครับเห็นอันนี้สามสิบแปดใช่ไหมเดินมาทางนี้ครับจะเจอกับจุดที่สามสิบเก้าแบบนี้ นะครับกดเก็บได้เลย นะครับไปเดี๋ยวเราไปจุดที่สี่สิบนะครับอยู่หลังตุ๊กตาหิมะ นี่เลยนะครับจุดที่สี่สิบนะครับตุ๊กตาหิมะจะถือไว้แบบนี้ นะครับผมเดี๋ยวเราไปจุดที่สี่สิบเอ็ดกันเลยนะครับ นี่นะครับจุดที่สี่สิบเอ็ดนะครับให้เราเดินมาบ้านหลังนี้นะครับที่มีตุ๊กตาหิมะเนี่ยยืนอยู่นะครับให้เราเดินไปข้างหลังเลยครับนี่ครับจะเจอจุดที่สี่สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวเราไปจุดที่สี่สิบสองกันนะครับ อ่านี่ครับเดินมาเห็นเลยครับอยู่ตรงนี้ครับจุดที่สี่สิบสอง ไปต่อเลยครับ เดินเข้ามานะครับหันทางซ้ายครับจะเจอจุดที่สี่สิบสามนะครับอ่าเดี๋ยวผมเก็บเลยอ่ะ ต่อไปจุดที่สี่สิบสี่นะครับจะอยู่ในอ่าลาวานะครับข้างๆกระดูกนั่นเอง นี่นะครับ จุดที่สี่สิบสี่ต่อไปนะจะเป็นจุดที่สี่สิบห้านะครับอยู่ข้างๆมินิเกมครับ อ่าไม่ใช่มินิเกมครับเนี่ยอันเนี้ยอะไรอ่ะ Comet Shower อ่ะเอออยู่ตรงข้ามครับนี่ครับ จุดที่สี่สิบห้า นะครับต่อไปนะครับจุดที่สี่สิบหกนะครับอยู่ข้างๆเชสลัสนั่นเอง นี่นะครับตรงนี้เลย ต่อไปนะครับสี่สิบเจ็ดนะครับอยู่ตรงปากกระดูก นี่นะครับจุดที่สี่สิบเจ็ด ต่อไปนะครับจุดที่สี่สิบแปดนะครับจะอยู่ข้างๆ vending นะครับเดี๋ยวเราไปหา vending ก่อนนะจุดนี้ลึกลับนิดนึงนะครับนี่ครับเจอ vending แล้วใช่ไหมครับกดซื้อครับ หันกล้องแบบนี้ครับนี่ครับจะเจอครับจุดที่สี่สิบแปดครับเอาเก็บสิ จุดที่สี่สิบเก้านะครับจะอยู่ตรง rebirth สองนะครับเดี๋ยวเราไปกันยาวๆเลยอ่ะนี่นะครับอยู่ตรง rebirth สองนะครับหมุนๆดูเดี๋ยวก็เจอนะครับ อ่ะนี่ครับ สี่สิบเก้าครับอยู่ตรง rebirth เลยจุดที่ห้าสิบนะครับเราเห็นเลยนะครับนี่หันกล้องมาปุ๊บเจอเลย เดี๋ยวเก็บอ่ะเรียบร้อยครับจุดที่ห้าสิบต่อไปนะครับจุดที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ เดินออกมาจาก vending นะครับหันทางซ้ายนะครับผมจะเจอออร่าแบบนี้นะครับเดินไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับจุดที่ห้าสิบสองนะครับจะอยู่ตรงอ่า bamboo เนี่ยครับหรือไผ่นั่นเอง นะครับแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าไผ่ไหนนะครับผมเก็บไปนานแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมดูก่อนอ่ะเจอแล้วนะครับอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับไม่ได้อยู่ตรงไผ่เอาพูดผิดนะขออภัย โอ้ไปดูคลิปมาครับวันนี้จำไม่ได้ นี่ครับจุดที่ห้าสิบสอง นะครับต่อไปนะครับจุดที่ห้าสิบสามเลยนะครับ นี่ครับมาที่อ่าทางเข้า นะครับ แล้วเราก็เข้าไปเลย เนี่ยพอเข้ามานะครับก็หันกล้องไปทางขวาเดินไปเลยครับจะเจอนี่ครับตรงนี้นะครับสำหรับจุดที่ห้าสิบสาม อ่ะจุดที่ห้าสิบสี่นะครับจะอยู่หลังป้ายนะครับ นี่เลยนะครับหลังป้ายแคนนะครับ นี่เลยจุดที่ห้าสิบสี่ อ่าเรียบร้อย นะครับต่อไปนะครับจุดที่ห้าสิบห้านะครับจะอยู่บนภูเขานะอันนี้ลึกลับนิดนึงนะครับลึกลับนิดนึงนะครับนี่ครับมาตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับกระโดดขึ้นไปแบบนี้ครับปึ๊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 บเอาล่วงล่วง ล่วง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  แบบนี้ไปเลยเดินไปเลยครับนี่เดินตามไปเลย ชึบชึบ ชึบ หมุนกล้องดูครับหมุนกล้องดูเดี๋ยวก็เจออ่านี่อ่ะเจอแล้วเจอแล้วนี่อ่ะ จุดที่ห้าสิบห้านะครับ จุดที่ห้าสิบหกนะครับก็เดินมาตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายจะเจอหมู่บ้านนะครับอยู่ในนี้นะครับหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวหาก่อนลืมแล้วจุดนี้ ไม่รู้ว่าบ้านอ่านี่ครับเจอแล้วจุดที่ห้าสิบหก นะครับต่อไปจุดที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ เราไปในโซนหิมะกัน นี่ครับจะเจอกับ Snow Merchant นะครับหันทางขวานะครับ นี่นะครับ จุดที่ห้าสิบเจ็ด นะครับไปเราไปที่จุดที่ห้าสิบแปดนะครับ นี่ครับเดินมานะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ จะเจอกับตรงนี้ นะครับนี่จะเจอเนี่ยวางอยู่ นะครับก็เดินไปได้เลยครับเดินไปได้เลยแล้วก็ลองหมุนหมุนกล้องดูครับก็จะเจอจุดที่ห้าสิบแปดแบบนี้ อ่าครับจุดห้าสิบเก้านะครับเดินมาทางนี้นะครับหันซ้ายนะครับมันจะมีทางเดินขึ้นไปได้นะครับเดินขึ้นไปได้เลย นะผมแล้วหันกล้องครับนี่ครับเจอแล้วจุดที่ห้าสิบเก้า ต่อไปนะครับจุดที่หกสิบนะครับจะอยู่สูงนิดนึงนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับมาที่รถไฟนะครับกระโดดขึ้นรถไฟไปเลยครับนี่ครับนี่อยู่สูงสูงหรือเปล่าวะก็ถือว่าสูงหรือว่าแค่เนี้ยอ่ะเดี๋ยวไปต่อนะครับจะหมดแล้วเหลือแค่สี่จุดเท่านั้นนะครับเนี่ยมาทางนี้ครับหันซ้ายจะเจอกระท่อมหลังเดียวเลยครับอยู่หลังนี้นะครับนี่ หกสิบสอง อ่ะหกสิบสองนะครับมาเขตนี้นะหันกล้องไปทางขวานะครับจะเจอเลยนะครับนี่ หกสิบสอง นะครับต่อไปหกสิบสามนะครับนี่ครับให้เราเดินมาทางนี้นะครับนี่เห็นเลยครับจะเห็นออร่าเลยนะครับนี่หกสิบสาม นะครับต่อไปนะครับหกสิบสี่นะครับก็นี่หันมาทางนี้ครับหันทางขวาครับจะเจอแม่น้ำ นี่ครับกดเก็บได้เลย นะครับต่อไปนะครับหกสิบห้านะครับจะอยู่ที่หลุมฝังศพนะครับจุดสุดท้ายก็คือด่านสุดท้ายเลยนะครับหันมาทางซ้ายนะครับนี่เลย อ่ะเรียบร้อยครับเราเก็บครบแล้วนะครับหกสิบห้าเหรียญเดี๋ยวเราจะกลับไปลองสุ่มกัน นะครับตัวผมยังตีอยู่เปล่า เดี๋ยวผมดูก่อนเอ้าตัวผมมันเก็บเหรอเดี๋ยวผมใส่ตัวอ่ะเดี๋ยว ปักธงเอ่ออ่าอันนี้ไว้ นะครับเดี๋ยวปักธงอันนี้ไว้ แล้วเดี๋ยวผมกด auto farm ครับแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกัน ไม่รู้ว่าจะเพิ่มโอกาสได้ shiny เยอะเปล่านะแต่ผมว่าเยอะแหละแต่คนที่สุ่มได้คือมันเกลือไงอ่ะเดี๋ยวลองสุ่มดูครับลองสุ่มดู อ่ะ รอบแรกยังไม่มีนะครับ อ่ะมาแล้วครับ shiny โอ้โหสุ่มเพียงสามรอบ shiny ออกแล้วนะครับโอเคอย่าลืมไปหาทำกันนะ ของโคตรดีครับของโคตรดี รหัสหลักผมทำไปแล้วนะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้ทำไง อ่าแล้ว shiny ก็ไม่มาให้เราได้เห็นอีกเลย <laughs> เศร้าจัดโอเคครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับยังไงฝากร้าน ZRG Shop ใต้คลิปด้วยละกันนะครับมีบริการขายของเยอะนะอย่างที่บอกไป ถ้าชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์กด subscribe และกดติดตามผมด้วยละกันนะครับก็สวัสดีครับผมเย้